นะคะ เริ่มลงมือได้เลยค่ะ ปริมาณสารมันเป็นตัวแปรควบคุมใช่ไหมคะ เราที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะเอา ปริมาณเท่าไหร่นะคะ สองได้อยู่ลูก จากนั้นให้นะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ สังเกตลักษณะของสารละลาย ก่อนที่เราจะทำการระเหยแห้งนะคะ ก่อนที่เราจะให้ความร้อน ตอนนี้เราให้ความร้อนสารละลายโดยการ นะคะ ให้ความร้อนโดยการระเหยแห้งใช่ไหมคะระเหยไปสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่าจะเป็นยังไงคะสารที่มีจุดเดือดต่ำ สารที่มีจุดเดือดต่ำจะระเหยกลายเป็นไอใช่ไหมคะลอยไปก็จะเหลือแต่อะไรอยู่ในนี้คะ ของแข็งที่เหลือใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำการเสนอการแยกสารโดยการระเหยแห้งค่ะ กลุ่มที่หนึ่งในวันนี้จุดประสงค์การทดลองก็จะมีเมื่อแยกตัวละลายออกจากตัวทำละลายโดยวิธีการระเหยแห้ง เพื่อศึกษาวิธีการระเหยแห้งค่ะ
สมมติฐานการทดลองการระเหยแห้งสามารถแยกสารละลายได้ ตัวแปรในการศึกษา ตัวแปรต้น ประเภทของสารละลาย ตัวแปรตาม ได้แก่ลักษณะของสารละลายหลังการระเหยแห้ง ตัวแปรควบคุม ได้แก่ปริมาณของสารละลายค่ะ บันทึกผลการทดลอง
ค่ะดีมากค่ะ
โซเดียมคลอไรด์เป็นก่อนการระเหยแห้งเป็นของเหลวสีใสไม่มีสี ลักษณะหลังการระเหยแห้งเป็นของแข็งสีขาวโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นของเหลวสีม่วง หลังการระเหยแห้งเป็นของแข็งสีม่วงดำ
ค่ะ
กรดซัลฟิวริกเป็นของเหลวใสไม่มีสี
ไม่เหลือสารละลายใดๆเลยหลังจากลดความร้อนค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นการสรุปผลนะคะ
ผลการทดลอง การระเหยแห้งสามารถแยกสารละลายได้ จะเห็นได้ว่าโซเดียมคลอไรด์เมื่อให้ความร้อนส่วนที่เป็นของเหลวจะระเหยกลายเป็นไอเหลือเพียงของแข็งสีขาวค่ะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเมื่อให้ความร้อนส่วนที่เป็นของเหลวจะระเหยกลายเป็นไอมีเพียงของแข็งสีม่วงดำ กรดซัลฟิวริกเมื่อให้ความร้อนจะไม่เหลือสารละลายใดเลยค่ะ
ค่ะถูกต้องนะคะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ